สอนแล้วแต่ยังไม่ได้ทำค่ะ
เก็บไว้ หมักไว้
อ๋อ
เดี๋ยวอาจารย์ไปสอน
ยังไม่ได้ทำเมื่อวาน
ก็หมักไว้
เพราะว่าเมื่อวาน
3-4 วันมันจะได้แบบไหน
ถ้าเผื่อ
อาจารย์บอกจะพาเราทำวันนี้
เดี๋ยว
ถ่วงแล้วค่ะ
ทุกคนไม่ต้องกังวลนะ
ถ่วงแล้ว
เดี๋ยวกลับบ้านจะเพาะเห็ดเยื่อไผ่ต้องไปทำฮอร์โมนไข่ที่ผมบอกยาคูง่ายๆนมเปรี้ยว นะฮะง่ายๆหรือถ้าแบบที่บ้านใครมี อะไรล่ะพวกวิตามิน ของผมใช้ เรียกอะไรจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์
น้ำแดง
ดาวปลวกอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะฮะไม่จำเป็นแต่ถ้าแบบง่ายก็คือไปซื้อยาคูมาง่ายที่สุด ก็จะมีเซลลูโลสอยู่ด้านล่างนะฮะเซลลูโลส
เซลลูโลส
มีน้ำตาล อันนี้หนักๆน่าจะปูนขาวอันนี้ลำ
มูลสัตว์
อันนี้มูลสัตว์
ปุ๋ย
ปุ๋ยยูเรีย
กาบมะพร้าวอ่ะ
บางคนถามทำไมต้องใช้ปุ๋ยยูเรีย ถ้าแบบคนเคยทำปุ๋ยหมัก จะรู้ว่าปุ๋ยยูเรียเนี่ยมันจะปรับสภาพของ พืช ให้มันย่อยสลายไวขึ้นอย่างเช่นคนที่มีแก
แกบดิบ
บดิบเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรนะทำเอาปูนเอายูเรียใส่แล้วมันจะเป็นแกบเก่า นะฮะอันนี้ก็คือจุดประสงค์เดียวกันนะฮะแต่ถามว่าไม่มีได้ไหมไม่มีก็ได้เราใส่จุลินทรีย์จาวปลวกมันก็จะไปย่อยสลายอยู่แล้ว เดี๋ยว
หรือว่าต้องใช้แกบเก่าคือเก่าใช้เก่าเก่าก่อนค่อยใช้นะ
คือถามว่าแกบดิบ ใช้ได้ไหมใช้ได้แต่เส้นใยจะเดินช้าแต่ว่าแกบเก่ามันจะเดินไวขึ้นพวกนี้มันก็เหมือนไอเห็ดตัวนี้มันเหมือนกับพืชอ่ะมันต้องการ เซลลูโลสที่มันย่อยสลายมาแล้วอ่ะมันจะเข้าไปกินง่ายที่สุด อุ้ยชุดนี้ดีนะ
อ้าวเซลลูโลสย่อยสลายอย่างนี้
ชุดที่แล้วถามอาจารย์เซลลูโลสนี่คืออะไร
เออ
เซลลูโลสก็คือ เป็นสา
ไม่ถามไม่ค่อยจะรู้
รที่เชื้อราชอบ แล้วมันจะอยู่ในเนื้อไม้ถามว่าที่เรามาทำก้อนพวกนี้ เห็นไหมอันนี้ก็คือเป็น
เซลลูโลส
ขี้เลื่อย ที่เรามาย่อยให้เล็กเนี่ยพอจริงอันใหญ่ใช้ได้ไหมบางคนเคยเห็นไหมที่เขาขอนไม้ใหญ่ๆมาเจาะรูแล้วเชื้อเห็ดหยอดก็ได้แต่ว่ามันช้าแต่พอเขามาย่อยเล็กๆเนี่ย มันก็เซลลูโลสมันก็จะออกง่ายเห็ดมันก็จะกินง่ายขึ้นนะฮะ อันนี้คือเซลลูโลสเซลลูโลสจะอยู่ในเนื้อไม้ ที่เห็ดชอบ
อาจารย์คะแล้วมูลสัตว์นี่ต้องตากป่ะคะ
เอาละ
ไลฟ์
<laughs>
อืม
แรกแล้วออกยากด้วยเอา
มุกเยอะแล้วเกิน
เดี๋ยวที่นี่มีใคร ทำเห็ดบ้าง
ยกมือสูงเลยครับ
ที่ก้อนเห็ดที่
เก่า
ก้อนเก่าที่เชื้อเห็ดหมดแล้วเอามาเพาะเห็ดเยื่อไผ่ได้นะฮะผมเลยทำอันนี้มาเนี่ยสมมติว่าเราก้อนเก่า แต่ อย่าเอาก้อนที่มีลาดำลาเขียว ถามว่ามีได้ไหมมีได้เล็กน้อยเห็ดเยื่อไผ่สู้ได้เห็ดเยื่อไผ่เขาที่บอกว่าเส้นใยเขาใหญ่เขาสามารถสู้ได้เราก้อนพวกนี้มาบด เอามาบด
ก็ตากหวย
ไม่ต้องตากเอามาบดเพาะได้เลย อันนี้คือส่วนแรกแล้วก็
อันนี้เป็นใบไผ่อะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ใบไผ่อะไรก็ได้ นี่อันนี้ผมแช่
ใบไม้
ที่
อ๋อนี่แช่แล้ว
ใบไม้ที่นานแล้ว
แห้งแล้วเราไป
เดี๋ยวแชร์ให้ครับ
ใบ
<laughs> เดี๋ยว
กวาง
อันนี้ผมแช่จุลินทรีย์
แชร์ให้จำไม่หมดหรอก
อาจารย์
เก่าบด
<laughs> ลืมหมดนะกลับไปอะ
ใบไผ่อย่างเดียวเหรอคะหรือได้หมด
ได้หมดที่ผมบอกจอกแหนผักตบชวาได้หมด
ใบหูกวางได้ไหมคะ
ใบหู
เยอะเกิน
ใบหูกวางต้องย่อยนะครับใบมันใหญ่
มันใหญ่
หรือไม่ก็ต้องหมักไว้นานๆหน่อย
ใบไผ่เนี่ยง่ายเล็ก
เออ ยาก
เนื่องจากว่าเขาได้ชื่อว่าเห็ดเยื่อไผ่เนื่องจากว่า ไผ่มันเล็กแล้วประเทศจีนไผ่เยอะมันขึ้นที่ไผ่ก็เลยได้ชื่อว่าเห็ดเยื่อไผ่ อันนี้เสร็จแล้วก็
เอาผู้ช่วยไหมคะ
อาจารย์ถามนิดนึงครับ
ก็ไปเจ็บชายยังไม่ทันพูดเลย
อันนี้เคยทำแล้ว
เดี๋ยว
พวก
เป็นอาจารย์สอนสร้าง
เดี๋ยวจะมีประชุมกันช่วงบ่ายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เนื่องจากว่าเวลาผมทำเสร็จเนี่ย ผมก็จะยกให้กับทีมนั้นแต่วันนี้ผมลืมผมจะมีคำถามให้ถามและใครตอบได้เนี่ยผมยกกระมังนี้ให้ แต่ว่ามีข้อแม้ก็คือว่าเวลาที่มัน พัฒนาการไปแบบไหนแล้วขอให้ลงในกลุ่มให้เพื่อนๆดูด้วย
ต้องบนรถ
ถ้าเกิดได้ ถ้าเกิดได้หลายคน
พี่ไม่รู้อ่ะ
วิวัฒนาการหา
อาจารย์ครับถามนิดนึงพวกใบไม้หรือเศษที่เป็นเซลลูโลสพวกนี้เนี่ย เราสามารถที่จะเอามา หั่นให้มันเล็กหรือย่อยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆกว่านี้ลงได้ไหม
ยิ่งดียิ่งเล็กยิ่งดี
พอดีไปเห็นเครื่องที่เขาขายอยู่ที่บุรีรัมย์ เขาพวกปั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กได้ ถ้าใหญ่อย่างนี้มันดู มันก็ดู อาจจะเดินช้านะ
อันนี้พี่พูดถึงอะไร
พูดถึงใบไม้
เห็นไหมเส้นใหญ่ก็จะใหญ่
อย่างที่บอกมีหูกวางใช่ไหมหูกวางมันใบใหญ่
วิธีการนะฮะอันนี้ที่เป็นก้อน วิธีการแล้วก็จะหักครึ่ง พอหักครึ่งเสร็จแล้วก็หักต่อ เดี๋ยวฮะต้องการขึ้นดอกไวไหม
เอา
อันนี้เดี๋ยวผมสอนมาตรฐานเลยนะฮะคือพอหักแบบนี้เสร็จผมก็จะหักเป็น4ส่วน แล้วก็ลง แต่เมื่อต้องการขึ้นไวก็แบบนี้เลย
อ๋อก้อนใหญ่เลย
ยิ่งใหญ่ยิ่งไปไว
ถ้าใส่แบบนี้ทั้งก้อนก็คือไวกว่านี้
ไวกว่า
อ๋อ แต่มันจะไม่ทั่วเลย
มันจะไปเรื่อย เส้นใหญ่มันจะไปเรื่อย
กลาง
กระบะละก้อนพอดีเลย
ไม่ เหมือนเส้นใหญ่มันไม่ได้ขาดแต่มันได้ยาว
ถ้าเราแบบ
ถ้าเกิดคนที่ดูคลิปหรือไปศึกษาการเพาะเห็ดฟางไอ้ก้อนคนนี้ก็ไปขยี้ อันนี้ขยี้ไม่ได้นะฮะขยี้แล้วคือเส้นใหญ่เขาใหญ่เหมือนงั้นขาดตายหมด
อันนี้คืออย่างนี้มันออกเขาออกมาเขาไม่ขาด
ใช่ไม่ขาดถ้ายิ่งเป็นก้อนจะยิ่งไวมันไม่ขาดมันไปได้เร็ว
50 บาทครับพี่ รอเลยทำไมใส่ให้ทั้งก้อนมันก็เปลืองน่าดู
แต่มันไวนะ
ก็เนี่ยที่กำลังของก้อน
ไม่เป็นไร ทำเกี๊ยวต้องโลต้องหลายพัน
ไม่แต่ผมว่า
ไวอาก้า work กว่า
ถ้าว่าให้พี่
เห็นไหมบอกแล้วให้พี่ยิ่ง
รอแพ้ก้าอย่างเดียว
ไม่รอใครไม่ถามใครเลย
ช้ารอดอกช้า
โอ้กินอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ทันการเลย
พอเสร็จแล้วก็
มาเยอะเลย
น้ำตาลใช่ไหมน้ำตาล น้ำตาลทรายธรรมดาเนี่ยนะคะ
คือเห็ดเนี่ยชอบความหวาน ที่ผมที่ถามว่าที่ผมไปต่อตะกร้าเสร็จพอต่อตะกร้าแล้วเส้นใหญ่ขึ้นผมก็น้ำตาลเนี่ยไปโรยบางส่วน
น้ำตาลคือต้องเป็นน้ำตาล
น้ำตาลอะไรก็ได้กากน้ำตาลก็ได้ ยิ่งน้ำตาลบริสุทธิ์ยิ่งดีน้ำตาลทรายแดงก็ได้
ทรายแดง
อ่ะเดี๋ยวไปใส่ทานกาแฟกันต่อ
กากน้ำตาล
ใส่เท่าไหร่ก็ได้
ผสมน้ำ แล้วเดี๋ยวราดทีหลัง
อาจารย์แล้วเคยลองไหมว่าระหว่างกากน้ำตาลกับไอ้น้ำตาลเนี่ย อันไหนมัน
น้ำตาลแดงทรายแดงดีที่สุด ก็คือเวลาเราไปนึกถึงขั้นตอนการผลิตน้ำตาล ถ้าเกิดน้ำตาลมาเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยจะเป็นน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลพวกน้ำตาลอ้อยน้ำตาลทรายแดงพวกนี้แล้วเราลงมาก็เอามาฟอกขาวกากน้ำตาลเนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายซึ่งสรรพคุณจะเริ่มน้อยลง
เริ่มขมแล้ว
ทรายแดงที่อาจารย์พูดถึงมีเต้าหวยไหมคะโอถึงอย่างนั้นไหมคะ หรือว่าน้ำตาลเม็ดแต่สีแดง
เป็นเม็ดสีแดง
เดี๋ยวนี้มันมีสองอย่างอาจารย์เป็น natural
อันนั้นเป็นน้ำตาลอ้อยมากกว่า
อะไร
อันนั้นน้ำตาลอ้อย คนละน้ำตาล
โอ้อันนี้เขาให้อาหารแล้วเนี่ย
แล้วมีลองน้ำตาลมะพร้าว
อะไร
น้ำตาลปี๊บอะไรไม่มี
ไม่เคย
มีคนถามได้ยินว่าเขาบอกว่ามูลสัตว์ไม่ต้องไปตากแห้งก่อนหรอคะ
ใช่ครับ
ปูนขาว ลำ
ทำไมถึงโรยพวกนี้รู้ไหม
เป็นอาหาร
ไม่ใช่ฮะเพื่อเป็นปุ๋ยหมัก
อ๋อ
เร่งให้มันย่อย
เร่งให้มันย่อยเพราะทุกคนเวลาทำปุ๋ยหมักใบไม้ลงมูลสัตว์ลงใบไม้ลงมูลสัตว์ลงเนี่ยแหละ
อันนี้
ไม่ใช่เป็นอาหารของมันฮะอาหารของมันก็คือจะมีน้ำตาล
อันนี้มูลสัตว์นะคะอาจารย์
แล้วก็
ฮอร์โมน
มูลสัตว์
อันนี้มูลสัตว์อะไรคะ
มูลสัตว์อันนี้ของวัวดีที่สุด เพราะว่ามันหาง่ายไก่ก็ได้แต่ว่าอย่าเอา มูลหมู พวกมูลหมูมันจะเหมือนคนมันร้อน
กระต่ายได้ไหมคะ
กระต่ายได้กระต่ายม้าแพะยิ่งดี
ไงข้างคาว
คืออะไรที่กินพืช ใช่ไหมครับ
ครับ
ผงยูเรียค่ะ
ปุ๋ยยูเรียปุ๋ยยูเรีย
ปุ๋ยก็ไม่ใช่อาหารอันนี้มาย่อยเพื่อเป็นปุ๋ยหมักนะฮะจำไว้ดีจุดประสงค์ในการใช้พวกนี้ดังนั้นเมื่อไม่มีเราใช้อย่างอื่นทดแทนได้
อ๋ออย่างนี้คือแทนได้
ใช้แทนได้
หรืออะไรก็ได้ มีเยอะไหม ไม่ใส่ก็ได้
ต่อไปก็ กบนิดนึง
อั
นนี้ถ้าเราได้ใบไม้มาก็ต้องมาแช่น้ำ
อันนี้ผมหมักมาเนี่ยที่บอกว่าถ้าเกิดตามสูตรผมที่ว่าหมักเนี่ย เดี๋ยวต้องให้ พี่ที่เอาไป เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูว่าเป็นแบบไหนแล้วก็เทียบกันในแปลง ในแปลงนี้ไม่ได้หมักเพราะว่ามันใหญ่
หมักนี่หมัก
อันนี้ผมหมักกับจุลินทรีย์เจ้าปวก
ใช้สังเคราะห์แสงก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช้สังเคราะห์แสงก็ได้ใช้หน่อกล้วยก็ได้ ได้
หมักเสร็จแล้วทิ้งใบไม้ให้มันแห้งไหมครับหรือว่า
โอ้ยพูดค่ะ
ใบที่แห้ง
แล้วไม่พูดถึงว่าตอนที่เราหมักเสร็จแล้วต้องเอามาตากให้แห้งก่อนไหมครับ
เพื่อให้สะเด็ดน้ำหน่อย เนี่ยนี่ก็ยังชื้นๆยังเปียกๆอยู่ ต่อไปปูนขาวเห็นไหมปูนขาวผมใส่จุดประสงค์ปูนขาวเพื่อปรับแล้วก็กันแมลง ไม่ใช่ก็คือกบไม่ให้มันโดนเชื้อเห็ด
ครับ
ได้
ซื้อที่ไหนครับนี่
ปูนเปลือกหอย
ปูนเปลือกหอย แถวนี้ก็มีที่เราขับผ่านเนี่ยเดี๋ยว ตอนที่เราจะเข้ากรุงเทพก็มี ไปถุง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 นะ
ซื้อแถวนี้นะคะถึงจะมีไปถึงบ้านไม่มี
หรือไม่ก็ร้าน
ร้านที่เกษตรน่าจะมี
ร้านเกษตร
ต้นอะไรก็ได้
บัวก็เอาอย่างอื่นไหมเรา
มีค่ะ
นะอย่างเดียวกันปูนการเกษตร แต่อย่าไปซื้อร้านก่อสร้างปูนขาวก็เป็นปูนที่
ตายอย่างเดียว
ถ้าเขียนว่าปูนการเกษตรก็คือจะเป็นปูนเปลือกหอยเนี่ย
ปูนที่เขาไปใส่ดินใส่
ปูนขาวอะไร
ที่เขาไว้ ทำบ่อปลาอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียว
ใช่ครับใช่นั่นแหละเลยบ่อปลา แต่ดีนะจุลินทรีย์ยาปลวกพวกนี้กลิ่นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
อาจารย์คะกะละมังนี้ต้องเจาะรูข้างล่างไหมคะ
เจาะเพื่อให้ดอกมันลง
ไม่ใช่เจาะให้น้ำไหล
กระมังนี้ถูกนะ20 บาท
ใช่ใช่
ต่อไปขั้นตอนสุดท้าย
ติดต่อที่ผมเลยค่ะโดยตรง
ไม่ได้แล้วใบละ24 บาท
พรีเซนเตอร์
เอาวงไข่
ไม่เกี่ยว
ผสมน้ำ
ผสมน้ำ
ตอนนี้มี
ประมาณ1 ช้อนโต๊ะ
อันนี้ใช้ประมาณเอาถ้าเกิดเต็ม
ถ้ายา
อันเนี้ย
ขวดนึงเลยไหมคะ
ถ้าเกิดเต็มเนี่ยผมครึ่งขวดยา
ครึ่งขวด ยาคู8 บาทเนาะไม่ใช่ค่ะคุณ20
7 บาท
แสดงซื้อแพง
พอชุ่มฉ่ำไม่ชุ่มน้ำเกี่ยว
แต่มันก็ต้องไหลออก
ใช่ ให้มันชื้นถ้าเกิดไม่ออกเนี่ยมันจะเน่า เน่าแฉะ
ระวังนะ
เน่าแฉะนี่ก็คือเสียเลย
อันนี้กับอันนี้
เหมือนกัน ใช่ครับ
เพียงที่มาสาธิต
ใช่แล้วเดี๋ยวให้ ท่านประธานรุ่น มอบหมาย